สวัสดีนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเอาโทรศัพท์มา พี่ฟ้องอีกเครื่องนึงอยู่ไหน เดี๋ยวจะมา
เอาไม่ใช่นั่นนะ
โอเค หน้าเต็มจอเลย ตอนช่วงนี้ก็ยังเป็นซินเจียยู่อี่อยู่นะทุกคน ซินนี่หัวใช้อยู่เนาะ
ครับ
เป็นเทศกาลอยู่นะคะ เรายังแจกอั่งเปาไหมพี่ฟ้อง
ใช่ครับ
ที่ที่ร้านก็แจกอั่งเปานะคะทุกคน
ครับ
เป็นเพราะว่ายังเป็นช่วงเทศกาลอยู่เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คภาพเสียงนิดนึงนะคะ โอ้ เสียงชัดมากเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวแชร์ก่อน วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการกินตามลำดับกันเนาะ หลายหลายคนเนี่ยอยู่ในวงการสุขภาพ บางท่านก็ยังไม่รู้นะว่าการกินตามลำดับเนี่ยเป็นยังไง ท่าน ท่านใดที่ไม่รู้ยกมือขึ้นนะคะ พี่ฟองรู้ไหม
อืม
กินตามลำดับคืออะไรเอ้ย
ไม่รู้
กินตามลำดับ ความหมายของการกินตามลำดับ กินผักเป็นขนม เออ กินตามลำดับ อันนี้ดีมากเลย ถ้าเราเป็นคนที่มีวินัย หรือว่ามีความเข้าใจ มี mindset ที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องร่างกายเนาะ เพราะเวลาคนเราป่วยเป็นโรคต่างๆ เป็นเบาหวาน เป็นระบบเผาผลาญทำงานผิดปกติอย่างเงี้ย มันจะอยู่ที่อินซูลินนะคะ มันจะถูกกระตุ้นเนาะ ทีเนี้ยเวลาที่เรากินเป็นนะคะ อาหารที่จะอยู่ในโหมดของการดูแลสุขภาพอ่ะ มันจะคือคาร์โบไฮเดรตกับโปรตีน เอาจริงๆแล้วก็มีไขมันด้วยนะ แต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพูดถึงเรื่องการกินตามลำดับ เขากินยังไงกัน ทำไมก็ต้องกินตามลำดับ กินไปเพื่ออะไร เหตุผลเป็นอย่างนี้ทุกคน สมมุติว่าในมื้ออาหารหนึ่งมื้อเนาะ ในมื้ออาหารหนึ่งมื้อเนี่ย เขาก็จะมีผักไว้ก่อนหนึ่งจาน คือทำตามเขาเรียกว่าข้อแนะนำเนาะ ข้อแนะนำของ เขาเรียกอะไรล่ะ กระทรวงสาธารณสุขใช่ไหม ก็คือจะต้องกินผักให้ได้เยอะ แล้ว แล้วผักเนี่ย ถ้าเราศึกษาผักดีๆ ผักมันจะช่วยลดการอักเสบ ลดน้ำตาลด้วยเนาะ เขาก็จึงมีการกินผักก่อน กินตามลำดับต้องกินผักก่อน วันนี้เราจะเลือกผักใบก็ได้นะทุกคน ก็คือต้องกินพวกนี้ก่อน อันนี้คือกินแบบคนทั่วไปกินผักก่อน หรือว่าผักใบก็ได้เนาะ แต่กินแบบที่ไม่ใช่แบบคนทั่วไป อันนี้แบบพื้นๆทั่วไปก็คือต้องหาผงหาผักมากิน หรือเวลาที่เราจะกินขนม เราแทนที่เราจะไปกินขนม เราก็กินกินผักกินพืชเป็นขนมเนาะ ซึ่งเวลาเราทำขนมที่จะกินเพื่อที่จะทำให้สุขภาพดีเนี่ย เราก็ต้องเข้าใจว่าเออมันเป็นแบบไหนที่จะทำให้สุขภาพดีเนาะ เหมือนอย่างอันเนี้ยฟักทองเนี่ยทุกคนเรากินแทนขนมที่เราหิวเนาะ หรือเราอาจจะเอาผักมากิน อ่า หรือบางคนเอาผลไม้ไม่หวานมากิน อันนี้เขาเรียกว่ากินตามลำดับ กินแบบสิ่งที่มันไปลดน้ำตาลก่อนนะคะ ตื่นเช้ามาปุ๊บเราดื่มน้ำดื่มท่าให้เรียบร้อย อันนี้ยังไม่พูดเรื่องสารสกัดพูดเรื่องกินก่อน มื้อแรกก็กินผักกินผักกินผัก ตอนใครที่ติดตามนี้มานะมันจะมีคอนเทนต์ที่ปั่นน้ำผักอะค่ะ ซึ่งพวกน้ำผักอะยิ่งถ้าเราใช้ผักประเภทที่ต้านการอักเสบ ประเภทที่ลดลดการอักเสบมันก็จะมีผักใบนะ ผักใบมีขึ้นช่ายนะ จินจูชาย ผักชีลาว พวกเนี้ยหรือผักชีก็ได้นะ หรือใครมี watercress เองก็เอาพวกเนี้ยมาปั่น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  แล้วเอามากิน ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยเขาจะใช้ เขาเรียกว่าขึ้นช่ายที่อันใหญ่ๆอะค่ะมันช่วยลดน้ำตาลได้ อันนี้คือกินตามลำดับให้กินพวกนี้ไปก่อน พอกินพวกนี้ก่อน มันจะช่วยเรื่องสุขภาพได้ยังไง ที่มันช่วยได้เพราะเวลาร่างกายมีการกินพวกนี้ไป ก็จะไม่ถูกกระตุ้นอินซูลินเนาะ จะมีการลดน้ำตาลไปในตัว ลดการอักเสบไปในตัว แล้วมันก็ เขาเรียกว่าแย่งพื้นที่ในการกินนะทุกคน เราก็จะกินอย่างอื่นได้ลดลง ทีนี้พอกินผักเสร็จปุ๊บ ลำดับต่อไปก็คือกินโปรตีน โปรตีนถ้าเป็นแบบคนทั่วไปนะ สามารถคนทั่วๆไปเนี่ย มันจะมีเอ่อเมื่อวันก่อนเนี่ยไปดูใน YouTube มีอยู่ท่านหนึ่งเป็นมะเร็งไทรอยด์ แล้วก็แบบพูดว่ารู้สึกเครียดมากกับการที่ต้องมากินอาหารออกแบบอาหารแบบนี้เนาะ แล้วเขาก็ผอมมากนะคะ กินเพราะเนื่องจากเขาต้องจำกัดการกิน เอ่อ เขาเบื่อการกินถั่วเบื่อการกินผักเนาะ ซึ่งเอาจริงนะทุกคน โรคไทรอยด์เนี่ยมันเป็นโรคที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับความเครียดเนาะ เอ่อ ต่อมหมวกไตหรือว่าตรงคอร์ติซอลมันก็จะผลิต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 ออกมาเยอะ มันก็จะเครียด ทีนี้ เวลากินนะคะ หนึ่ง อย่างที่เนบอกเนาะ เรากินสิ่งที่ต้านการอักเสบคือการกินผัก กินผักใบ ถ้าเราสามารถออกแบบได้นะ คือตากินตามลำดับมันกินแบบเนี้ย ตื่นเช้ามา อ่ะ บางคนกินน้ำคลอโรฟิลสีเขียวที่เราคั้นเองกินเอง หรือเรากินผักผักเคี้ยวผักเคี้ยวผักเข้าไป ลำดับที่สองก็กินโปรตีน ซึ่งโปรตีนมันจะมีโปรตีนเนื้อสัตว์กับโปรตีนพืช สำหรับคนที่ จะด้วยไม่กินเนื้อสัตว์ยังไงก็ตามนะคะ อาจจะด้วย คนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับทางด้านจิตวิญญาณ เวลาที่เราจะกินโปรตีนพืช เราก็ต้องเลือกโปรตีนพืชที่มันมีประสิทธิภาพในการที่จะให้โปรตีน แล้วก็ให้กรดอะมิโนเนาะที่เพียงพอ รวมถึงวิธีการปรุงที่เหมาะสมด้วยนะคะ อย่างวันนี้ใครกินโปรตีนพืชเทมเป้นัตโตะ หรือถั่วถั่วดำถั่วแดง อ่ะถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่แพ้ หรือว่าอ่าไม่เหมือนกับท่านที่ที่คอมเมนต์นะว่าเขากินพวกนี้แล้วเขารู้สึกไม่มีความสุข อ่ะเราก็ตัดไป แต่ท่านนี้ก็จะบอกว่าเขาอยากที่จะไปกินโปรตีนอย่างอื่นบ้างที่หลากหลาย อันนี้ก็ตามเหตุตามปัจจัยนะทุกคน เพราะเออเรื่องนี้เนี่ยอยากจะพูดแบบนี้เนาะ เวลาเรากินนะคะ มันจะมีเวลาเรากินอาหารเนี่ย มันจะมีกินตามสูตรเนาะ ตามสูตรตามศาสตร์ต่างๆเนี่ยมีเยอะมากเลย กับกินตามร่างกาย การกินตามร่างกายก็คือกินแล้วต้องรับรู้ได้ว่า ร่างกายถูกกันกับอาหารนั้นไหม กินแล้วรู้สึกว่าเรามีพลังมีเรี่ยวแรงมีความสุขด้วยนะ เพราะอย่างบางคนนะหนึ่งอันดับแรกความสุขสำคัญนะทุกคน สมมติว่ากินแล้วไม่มีความสุข แล้วทั้งชีวิตนะไม่มีความสุขเลย แล้วโรคก็ไม่หายด้วย เออมันจะมีอย่างนี้ถ้าเรากินแล้วไม่มีความสุข แต่โรคเราอ่ะโอ้ยดีอ่ะหายแล้วเรามีแรงแล้วเรารู้สึกดีอ่ะ เอออันนั้นถือว่ามาถูกทางเนาะ แต่กินแล้วก็ไม่มีความสุขด้วยแล้วโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่หายด้วย อันเนี้ยเราจึงต้องพิจารณาเพราะว่าร่างกายของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันเนาะ เราต้องพิจารณาตัวเองอะค่ะ อ่า โดยสรุปนะคะ เวลากินคือหนึ่ง กินผักใบก่อน ผักใบเขียวสีเขียวช่วยลดการอักเสบ ช่วยต้านการอักเสบ กินเข้าไปก่อน เพื่อลดน้ำตาลในเลือดเนาะ วันนี้เราเลือกกินผักได้เราก็กินผัก หรือเราจะปั่นผักกิน หรือถ้าบางคนไม่ชอบผักใบ จะกินเป็นผักบรอกโคลีอย่างนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยพวกเนี้ยมันจะ ลด อ่ะ พวกผักสีเขียวอ่ะมันจะลดน้ำตาลนะ แล้วก็หาผักสีเขียวมากิน หรือผักใบมากิน หรือผักชงผักชี ผักชีลาวอะไรก็ตาม หรือจะปั่นน้ำผัก อันที่สองเรากินโปรตีนค่ะ โหมดโปรตีน ใครกินไข่ต้มได้ก็จัดไป ใคร กินเต้าหู้เทมเป้นัตโตะจัดไป หรือบางคน บางคนไม่ได้กินพืช ไปกินฝั่งปลา หรือว่าจะไปกินฝั่งที่ตัวเองถูกกับเนื้อสัตว์อันไหนก็กินไป เพียงแต่เราต้องปรุงให้ถูกต้อง คำว่าปรุงให้ถูกต้องก็คือว่าเราไม่ได้ไป เอาใส่น้ำตาล หรือว่าไปปรุงใส่ผงชูรสอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันคือการเอาไปเอาไปโดนไฟเบาๆ เอาไปนาบ เอาไปนึ่ง แล้วก็ใส่เกลือ แล้วถ้าเราอยากจะได้คุณค่าเพิ่มเข้าไปอีก อ่า ใส่น้ำมันสกัดเย็นเข้าไป จะเป็น extra virgin extra virgin คือน้ำมันหีบเย็น อ่า น้ำมันมะกอกกันนะคะ บางคนอาจจะใส่เข้าไป หรือบางคนอาจจะใส่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น เอาตามที่ถูกต้องกับร่างกาย คำว่าถูกต้องคือทุกคนต้องเข้าใจนะว่าร่างกายของแต่ละคนมันจะถูกกันไม่เหมือนกันเนาะ เพราะว่าบางคนเนี่ยแม้แต่ของที่มีประโยชน์มาก กินเท่าไหร่เท่าไหร่ก็แพ้อย่างเช่น หัวหอมเนี่ยไม่น่าเชื่อนะว่ามีคนแพ้หัวหอม แต่ก็แพ้ทุกคนบางคนก็แพ้นะ เราก็กินแล้วเราไม่ได้รู้สึกว่ามันจะดีขึ้น เรา เราไม่ได้กินหัวหอมก็ไม่ได้แปลว่าสุขภาพเราจะไม่ดีนะ เวลาเราดูแลสุขภาพอะค่ะ มันมีหลายทางมาก มันเหมือนการปฏิบัติสมาธิเนาะ มันมีหลายทางที่จะได้สมาธิ แต่หัวใจสำคัญของการดูแลสุขภาพคือหนึ่ง หนึ่งเนี่ยทุกคนเรารู้สึกทำง่ายทำได้มีความสุข สองทำได้ทำง่ายมีความสุขแล้ว สุขภาพของเราเนี่ยเจริญงอกงามขึ้น คำว่าเจริญงอกงามเราจะรู้ตัวเราเองนะว่าวิเราเนี่ยดูแข็งแรงขึ้น ถ้าเรา กลัวว่าเราจะเข้าข้างตัวเองเราก็ไปตรวจสุขภาพมันไปติดตาม แต่แต่การไปตรวจสุขภาพเนี่ยมันมีความละเอียดอ่อนตรงที่ว่าเราต้องทำการบ้าน เราต้องรู้ เพราะถ้าเราไม่รู้ปุ๊บเราไปดูค่าไขมันโดยภาพรวมเนี่ยเนาะ ถ้าหมอที่ไม่ได้อัปเดตข้อมูลแบบแบบชีววิทยาของร่างกายเนี่ยก็จะจ่ายยาให้เรา ถ้าเราภูมิจิตใจ ความรู้ไม่เข้มแข็งเราก็จะต้องไปกินยาแบบเนี้ยเออนะทีนี้บอกว่าถ้าเราไปตรวจร่างกายเราก็ต้องทำการบ้านด้วย นะคะทุกคนอ่ะสรุปแต่วันนี้สำหรับใครที่เป็นโปรตีนสายพืชแล้วกินพืชได้น้อยวันนี้ก็จะมาแนะนำโปรตีนโปรตีนพืชนะคะสำหรับที่แบบเหมือนกับวันนี้เราอยากได้ปริมาณโปรตีนคือในหนึ่งวันเนี่ยเวลาที่เรากินโปรตีนถึงสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะหรือจะลดน้ำตาล เราจำเป็นต้องกินโปรตีนให้พอค่ะทุกคนพอเรากินโปรตีนพอสัญญาณของโปรตีนพอมันคืออะไร เอาจริงๆนะการที่จะลดเบาหวานได้เนี่ยมันมันต้องก่อนที่จะไป ไอ เอฟ ก่อนที่จะไปอดเนาะมันต้องกินให้เพียงพอก่อนแล้วพอสัญญาณการเพียงพอเนี่ยสารอาหารพอเนี่ย มันจะมีสัญญาณเตือนคือเราจะไม่หิวอะค่ะแล้วมันจะมีความอึดอาหารที่มีสารอาหารเนี่ย สี่ชั่วโมงถึงหกชั่วโมง มันจะไม่หิวนะอยู่ได้สี่ชั่วโมงถึงหกชั่วโมง แต่ถ้าสารอาหารน้อยเราจะหิวบ่อยนะคะซึ่งพอสารอาหารเราพอถึงและประกอบกับร่างกายของเราเองเนี่ยก็มีระบบที่สามารถเอา พลังงานเก่ามาใช้ได้เนี่ยบางคนเขาก็จะอึดด้วยการกินมื้อเดียวก็ได้แล้วนะทุกคนแต่ทีเนี้ยถ้าเรากินมื้อเดียวยังไม่ได้หรือกินสองมื้อยังไม่ได้แล้วเราก็ยังหิวบ่อยเราต้องดูคุณภาพอาหารที่เรากินเนาะถ้าอาหารมันมีคุณภาพมันก็จะหิวบ่อยทุกคนแต่ถ้าอาหารที่มีคุณภาพพี่ฟ้องชงไปเท่าไหร่ครับ
หนึ่งสกู๊ป
ขอช้อนขอช้อนด้วยอันนี้หนึ่งสกู๊ปหนึ่งสกู๊ปของโปรตีนอันนี้นะคะก็จะได้ โปรตีนสิบแปดกรัมโปรตีนอันนี้คือหนึ่งสกู๊ปนะทุกคนซึ่งตอนนี้ ยังมีช่วงของซินเจียยู่อี่ซินนี่หัวใจแจกอั่งเปาอยู่ใครที่ซื้อของที่ร้านนี้นะก็จะได้อั่งเปาเนาะอั่งเปาก็คือส่วนลดนี่แหละเนี่ยหนึ่งสกู๊ปเนี่ยเขาได้เท่ากับโปรตีนสิบแปดกรัมอันนี้คือคือง่ายอันนี้คือส่งต่อความสะดวกเพราะว่าเวลาการกินโปรตีนเนี่ยข้อดีก็คือทุกคนโปรตีนชงแบบเนี้ยข้อดีคือเขาเป็นน้ำไงคะแล้วเขาเขาคนแล้วก็ละลายละเอียดเลยอ่าติ้งต่างติ้งต่างนะเหมือนสมมุติว่าเราเนี่ยอยากได้โปรตีนเราเราทำซุปก็ได้นะแต่ซุปเนี่ยเราต้อง จุดไฟนะจุดไฟแล้วก็เอาถั่วมาต้มแล้วถ้าหม้อ ถ้าหม้อแรงดันน่ะจะดีเพราะมันทำให้ถั่วนุ่มนะคะ แล้วเราก็ต้มแล้วเราก็เอาถั่วหลากหลายไปใส่เอาใส่เครื่องท่งใส่เครื่องเทศทำซุปอ่าใครหอมแพ้หอมไม่ต้องใส่หอมใส่ผงออริกาโน่อ่ะแล้วเราก็กินอ่ะกินเป็นซุปเราไม่ใส่น้ำตาล เราก็ได้ เราก็ได้สารอาหารเนาะแต่ปริมาณโปรตีนจะพอหรือไม่พอเราจะดูจากอะไรเราจะดูจากว่าวันนั้นทั้งวันนะคะเราเราไม่หิวบ่อยอะนะคือถ้าเรากินสามมื้อแล้วเป็นสามมื้อที่เราสุขภาพ healthy แล้วก็กินสามมื้อได้เพราะว่าเวลาการกินมันขึ้นอยู่กับปริมาณด้วยขึ้นอยู่กับสารอาหารด้วยเนาะ หรือบางคนอาจจะกินสี่ เพราะว่าบางคนกินอาหารได้น้อยอย่างเงี้ยแต่วิธีการกินที่ดีนะทุกคนเอาจริงที่ดีคือว่า อย่ากินบ่อยมื้อการกินบ่อยมื้อกินเพื่ออะไรมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เนแนะนำ เอฟ ซี ให้กินบ่อยมื้อเพราะตอนนั้นเนต้องการเพิ่มน้ำหนักนะ <laughs> คือเนจัด บ่อยมากเลยเพื่อจะอัพน้ำหนักให้มันขึ้นเนาะ ก็พยายามยัดเข้าไปเพื่อให้กินได้เยอะๆกินได้เยอะๆแล้วน้ำหนักก็ขึ้นสมใจนะตอนนั้นเนน้ำหนักสี่ต่ำสุดเนี่ยสี่สิบ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ตอนนี้สี่สิบแปดคือเนต้องการจะมีน้ำหนักเพิ่มเนก็เลยต้องกิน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 บ่อยๆแต่วันนี้เราพูดในบริบทของคนที่ต้องการจะลดเบาหวานหรือลดน้ำหนักหรือลดความดันอะไรก็ตามการกินน้อยมื้อดีที่สุด การเว้นช่วงการกินให้นานที่สุดดีที่สุดวันนี้ใครยังกินสามมื้อกินสามมื้อก่อนแต่ในระหว่างมื้ออย่ากินจุบอย่ากินจิบแต่ถ้าจะกินจุบกินจิบหาของจุบจิบที่มันมีคุณภาพอย่างเช่นอ่าสมมติเนี่ยเคี้ยวแก้เซ็งเนาะหรือจะเป็นแครอทเมื่อก่อนนี้จะใช้มะละกอนะคะมะละกอดิบหรือไม่ก็แครอทแล้วก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเล่นเพราะบางทีเราเหมือนแบบเออมันติดนิสัยชอบขบเคี้ยวอะไรเงี้ยแต่เราก็อย่าไปขบเคี้ยวเป็นพวกขนมนมเนยนะเพราะขนมนมเนยเนี่ยมันก็จะเป็นแป้งเป็นน้ำตาลเนาะ เนี่ยหาเรื่องขบเคี้ยวอันนี้เป็น เอ่ออะไรใครใครรู้บ้างแปะก๊วยนะคะ ก็กินเข้าไปแทนขนมสมมุติอ่าระหว่างมื้อถ้าถ้าหยุดไม่ได้จริงๆแต่ความที่เราหิวระระหว่างมื้อเพราะว่าสารอาหารเราไม่พอเนาะวันนี้การเสิร์ฟโปรตีนมันมีข้อดีที่เป็นโปรตีนผงเนื่องจากมันเป็นการส่งต่อความสะดวกนะคะทุกคนเนี่ยเวลาที่เราชงเข้าไปนะในโปรตีนหนึ่งสกู๊ปเนี้ยจะมีโปรตีนสิบแปดกรัมโปรตีนนะคะแล้วไม่เพียงเท่านั้นทุกคนในนี้เขาใส่ superfood เข้าไปยี่สิบสองชนิด superfood ก็จะเป็นพวกสารที่เขาเรียกว่าสกัดมาจากพืชอะค่ะเป็นพืชที่มี superfood เยอะๆเนาะเยอะมากเลยนะคะในเนี้ยมีทั้งแอปริคอตเนี่ยนะแอปริคอตมีวิตามิน บี สิบเจ็ด ต้านมะเร็ง <laughs> ต้านมะเร็งต้านมะเร็งลดการอักเสบเนาะแล้วก็มีอย่างอื่นอีกอ่าเยอะนะคะ นั่นแหละอยู่ในนี้ superfood superfood ยี่สิบสองชนิดแล้วในสูตรนี้เขาใส่ synbiotic ก็คือมีโปรไบโอติกและพรีไบโอติกแล้วก็ใช้ผงโกโก้ผงโกโก้สดโกโก้แท้ซึ่งพี่เนบอกว่าข้อดีของโปรตีนเนี่ยคืออะไรคือโปรตีนชงเนี่ยบางคนบอกว่าอย่าไปกินเลยโปรตีนผงโปรตีนชงไม่ดีไม่มีประโยชน์หรอก อันนั้นก็สุดแท้แล้วแต่นะ <laughs> ว่าเขาไม่ได้นะเพราะบางคนเขากินโปรตีนแบบ จากธรรมชาติได้สุขภาพเขาเป็นปกติมันจะเอามาเทียบกับบริบทของคนที่กินอะไรไม่ค่อยลงหรือว่ากินของยากเคี้ยวลำบากอะไรนู่นนี่นั่นมันเอามาเทียบกันไม่ได้เวลาเราดูแลสุขภาพเราต้องยึดร่างกายของเราอะว่าทรงเราอะสามารถจะเคี้ยวถั่วสมมติว่าเราต้มถั่วต้มถั่วต้มถั่วกินเต้าหู้กินเทมเป้กินนัตโตะอะถ้าเรากินได้เราจัดเป็นแบบนั้นไปเลยค่ะแต่ถ้าเรากินแบบนั้นนะเราก็เคี้ยวแล้วมันก็ อาจจะอาจจะเคี้ยวแล้วท้องอืดถ้าเป็นถั่วงั้นเนาะหรือ หรือมันมีเหตุผลที่กินไม่ได้อะทุกคนเราก็ต้องหาตัวเลือกใช่ไหมคะกับอีกแบบนึง บางคนกินไข่ได้ก็ก็จัดไปเลยนะคะหรือคนกินปลาหรือคนที่ยังกินเนื้อสัตว์ได้ก็จัดไปเลยแต่ โปรตีนตัวเนี้ย มันแตกต่างตรงที่ว่าสำหรับคนที่ไม่สะดวกในการที่จะเคี้ยวเยอะๆมากมายก่ายกองนะคือโดยปกติในเคี้ยวรอบเดียวคือรอบเช้ารอบเช้าเนี่ยจะจะกินอาหารที่มีการเคี้ยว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 เยอะๆเนาะแต่พอหลังหลังจากบ่ายไปแล้วอะเนี่ยจะไม่ค่อยกินอะไรที่ต้องเคี้ยวเยอะแล้วนะคะก็จะกินเป็นพวกชงๆแบบเนี้ยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโปรตีนที่บอกว่าสะดวก คือชงแล้วก็ดื่มได้เลยและเวลาชงเนี่ยแนะนำให้ชงเป็นน้ำธรรมดานะคะหรือน้ำเย็นเพราะว่าเนื่องจากเขาใส่ในส่วนของ ซินไบโอติกก็คือโปรไบโอติกและพรีไบโอติกเข้าไปด้วยซึ่งตัวนี้นะคะรสชาติเนี่ยดื่มง่ายและสำหรับคนที่ไม่ทานถั่วเหลืองเนาะนี่เป็นสูตรไม่ทานถั่วเหลือง แต่คนที่ทานถั่วเหลืองถ้าบางคนทานก็จะสามารถเอาถั่วเหลืองไปผสมได้นะจริงๆแล้วตัวเนี้ยสามารถเอาอย่างอื่นไปผสมได้อีกไม่ได้แบบไม่ได้แบบว่าโอ๊ยแค่นี้พอบางคนเอาอย่างอื่นไปผสมได้อีกอย่างเช่นจะใส่อะโวคาโดเข้าไปก็ได้จะใส่ เอ็ม ซี ที เอ็ม ซี ที คืออ่าเป็นน้ำมันสกัดเย็นนะเนาะในรูปของผงอะมันก็เหมือนกับครีมเทียมอะแต่เป็นครีมแท้ทำจากมะพร้าวอย่างเงี้ยเพื่อจะเร่งการเผาผลาญ burn ไขมันแบบนั้นนะทุกคนก็จะใส่ไปได้รวมถึงจะใส่อย่างอื่นไปได้อีกนะคะที่มันเป็นแบบธรรมชาติอะเนาะซึ่งส่วนตัวนี้เนี่ยไม่ได้ใส่แล้วเพราะว่าบางทีก็คิดว่าอย่างนี้มันก็กินสะดวกดีแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเนกินสารสกัดนะทุกคน บางทีเรา เราขี้เกียจกินแบบซ้ำซ้อนเนาะเนก็ดื่มโปรตีนร่วมกับสารสกัดไปด้วยสมมุติว่าสารสกัดที่กินพร้อมอาหารหรือหลังอาหารทันทีได้อย่างเงี้ยเนก็จะกินโปรตีนด้วยกินอ่ะเนิร์ฟวันเนิร์ฟทูจึ๊บฮอทอนจึ๊บตามไปแล้วบางทีก็กินพร้อมนี้เลย จบไม่ต้องไม่ต้องเยอะแยะแล้วเราก็ ปิดจบอะเนาะคือการปิดจบสำหรับการที่เราจะ ลดเบาหวานเนี่ย ถ้าให้ดีเนี่ยควรจะปิดจบหกโมงแต่ให้ดีกว่านั้นก็สักห้าโมงให้ดีกว่านั้นสี่โมงให้ดีกว่านั้นสามโมงแต่ถ้าเราสามารถที่จะกินแบบ ก่อนเที่ยงแล้วไม่กินแล้วอ่าอันนี้มันก็จะเป็นสูตรการลดเบาหวานได้ลดได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวพี่ฟ้องดื่มโปรตีนหน่อยสิลูกแล้วดูว่ารสชาติเป็นยังไง อ่าเวลาที่เราเนี่ยแล้วเดี๋ยวชงให้แม่อีกแก้วหนึ่งแล้วเดี๋ยวเวลาที่เราพยายามให้ลูกกินโปรตีนนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเวลาที่เราเนี่ย สามารถที่จะ อดได้การกระบวนการของการอดเนี่ยมันคือกระบวนการของการซ่อมเซลล์โดยแบบธรรมชาติอะนะแต่อย่างที่เนบอกก่อนที่ทุกคนจะไปอดอย่าอย่าไปอดแบบอดเองนะให้อดแบบเป็นอัตโนมัติคำว่าอดแบบเป็นอัตโนมัติมันคือแบบนี้คือร่างกายจะพร้อมอดค่ะเหมือนการออกกำลังกายก็เหมือนกันวันนี้ทุกคนเห็นเนออกกำลังกายดูแข็งแรงมากเลยไม่ได้ฝืนออกนะแต่มันเกินเกิดจากร่างกายพร้อมพอร่างกายเขาพร้อมก็จะส่งสัญญาณว่าฉันพร้อมจะไป สดชื่นแล้วจะไปออกกำลังกายอะไรเงี้ยเนาะเหมือนกันถ้าเราร่างกายอิ่มกินสารอาหารอิ่มค่ะร่างกายจะพร้อมว่าไม่อยากกินอะไรและสามารถอดได้และอันนี้เขาเรียกว่าทำจากสัญญาณของร่างกายนะแล้วมันก็จะไม่เครียดด้วยทุกคนเพราะว่าร่างกายพร้อมเนาะอ่ะนะคะพี่ฟ้องเอาชงมาหนึ่งแก้วไม่ใช่เอาใส่ไปแล้วใช่ไหม
เออใส่แล้ว
นี่นะทุกคนเพิ่งใส่ผงไปเนาะผงเนี่ยละลายง่ายมากเลยนะคะแบบละลายน้ำในน้ำธรรมดาก็ได้ในน้ำเย็นก็ได้แบบละลายง่ายมากเลยค่ะเนี่ยชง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 ไปนะอันนี้สิบแปด
แต่ไม่แนะนำน้ำร้อนนะ
สิบไม่แนะนำน้ำร้อนนะคะบางท่านไม่ไม่รู้คิดว่าชงน้ำร้อนเนาะเพราะว่าถ้าเราชงน้ำร้อนคุณค่าของพรีไบโอติกและโปรไบโอติกก็จะหายไปนะทุกคนเนี่ยก็ดื่มอ่ะอย่างสมมติอ่ะจริงๆวันนี้เนททานเนิร์ฟวันเนิร์ฟทูไปแล้วนะรอบเช้านะอ่ะเดี๋ยวเนทจะทานอีกรอบหนึ่งบางทีเนทก็ทานพร้อมโปรตีนไปเลยเพราะว่าบางครั้งเราก็อาจจะลืมทานแล้วเพราะบางทีอ่ะพอมันจบแก้วนี้เราไม่ได้กินเราไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินอะไรแล้วเราก็เราก็เลยกินพร้อมกันอย่างนี้ได้สำหรับนี้นะสำหรับท่านอื่นอ่ะจะเลียนแบบก็ไม่เป็นไรนะคะซึ่งบางทีเนี่ยเนก็กินไปพร้อมๆกับโปรตีนไปเลยสารสกัดเนี่ยนะคะอืมเนี่ยแล้วก็กินสารสกัดไปด้วยเพราะว่าอันนี้เขาลื่นคอนะทุกคนเขาไม่ได้ฝืดคออย่างที่บางท่านอาจจะรู้สึกว่ามันฝืดไม่ฝืดนะคะสามารถกินพร้อมสารสกัดได้อืมอร่อยนะเนี่ยอืมอันนี้ก็จะได้สิบแปดกรัมโปรตีนนะคะอืมโอเคนะทุกคนช่วงนี้ก็ยังมีโปรอ่างเปาอยู่
โปรตรุษจีน
นะคะขอให้ทุกคนนะคะก็นี่แหละสูตรการลดเบาหวานอ่ะเดี๋ยวมาสรุปว่าหนึ่งกินตามลำดับกินผักใบกินผักใบเขียวลดน้ำตาลเนาะเพื่อแย่งชิงพื้นที่ในการกินอย่างอื่นอ่ะพอเรากินผักใบได้เยอะๆนะจะทำวิธีไหนวิธีปั่นหรือวิธีกินจะดิบจะสดเอาตามสะดวกถ้าเรากินไม่ดิบก็คืออย่างเงี้ยลวกเนาะแต่ถ้ากินดิบก็ผักใบอันที่สองคือกินโปรตีนให้ถึงให้พอจะเลือกโปรตีนเป็นแบบที่เราชอบก็เลือกแต่ที่ใช่คือว่าต้องปรุงให้เป็นอย่าไปใส่น้ำหวานน้ำตาลน้ำซอสผงชูรสอย่าไปใส่ค่ะใส่เกลือใส่น้ำมันดีเข้าไปนะคะอ่าอีกอันนึงก็คืออ่านอกจากที่เรากินแล้วถ้าเราต้องดูคุณภาพของโปรตีนคุณภาพของสารอาหารที่เราได้รับเนาะถ้าเขามีคุณภาพจริงๆอ่ะ
ผักใบ
สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะจะอยู่ได้นะ เราโดยที่เราไม่หิวนะคะ หรือถ้าหิวก็หิวแบบไม่ได้หิวจริงอะ <laughs> คือหิวแบบ หิวแบบอยากกินของอร่อย แต่ไม่ได้หิวแบบโอ้โหแบบหิวแบบเหมือนคนหิวมันจะต่างกันนะ อยากกินกับหิวเนี่ย ทีนี้พอเรากินถึงกินพอแล้วนะคะ แล้วเราลองฝึกฝึกปิดจบเนาะปิดจบช่วงสักหกโมงเนี้ยปิดจบไม่กินอะไรแล้วปล่อยให้ท้องว่างหกโมงไปจนถึงเช้าอีกวันหนึ่งถ้าได้สักสิบ สิบสองอย่างน้อยสิบสี่ได้ก็ดีสิบหกได้ก็ดีสิบแปดได้ก็ดี ในช่วงนี้เขาเรียกว่าการอดการทำ ไอ เอฟ ยิ่งอดยาวๆไม่มีอะไรเข้าไปเลย ซึ่งเราก็ดื่มน้ำได้นะคะ ในระหว่างที่เราอดนะ หรือดื่มเกลือแร่ได้ เกลือดำเกลือชมพูได้หมดนะคะ เราจะได้แร่ธาตุซึ่งมันจะดีด้วยถ้าเรายิ่งกินเกลือดำมันก็เป็นการขับพิษด้วยเนาะ ในช่วงที่เราอดเนี่ย อันนี้คือกระบวนการของการรักษา คนที่เป็นภาวะดื้ออินซูลินเป็นเบาหวานเป็นน้ำหนักเกินหรือว่าพลังงานส่วนเกินเนี่ย อันนี้การอดช่วยได้ดีมากเลยนะคะ อีกอันนึงนอกจากการอดแล้วนะทุกคน สิ่งที่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าสมมุติว่าสารอาหารเราพอครบ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือร่างกายเราอยากจะไปออกกำลังกายค่ะ พอร่างกายเราอยากไปออกกำลังกายเราไปเพิ่มการออกกำลังกายและสร้างกล้ามเนื้อ ทีนี้พอเรามีกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเนี่ยเราก็ต้องทานโปรตีนให้ถึงให้พอ เลือกแหล่งโปรตีนตามสะดวกตามสบาย ถ้าใครไม่อยากจะทานโปรตีนผงก็ไม่ได้ว่ากันนะคะ แต่คือเราก็ต้องทานโปรตีนให้ถึงให้พอ แล้วเราไปสร้างกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อจะเป็นวัตถุดิบที่มีคุณค่ามากเมื่อเราอายุเพิ่มขึ้น ซึ่งเวลาเราจะหกล้ม เวลาเราเดินแบบสะดุดอะไรนะ เวลาเรามีกล้ามเนื้อ มันจะช่วยช่วยเป็นแบบ ช่วยดีกว่าลูกอีกนะทุกคน <laughs> เพราะว่าเวลาเนเดินสะดุดลูกอาจจะไม่ทันในการที่จะเด้งกลับมา ร่างกายมนุษย์จะมีกล้ามเนื้อสองแบบเขาเรียกกล้ามเนื้อแบบว่องไวอะเวลาเราอายุเยอะขึ้นไอ้ตัวกล้ามเนื้อแบบว่องไวมันจะลดลงอะค่ะ ซึ่งกล้ามเนื้อแบบว่องไวตัวเนี้ยมันจะมันจะเกิดขึ้นเมื่อเราเมื่อเราใช้งานเขาเนาะก็คือเหมือนมีการใช้แรงต้าน มีการยกของหนัก มีการสปีดเร็วๆแบบเนี้ย กล้ามเนื้อแบบรวดเร็วอันเนี้ยเขาก็จะถูกกระตุ้นกระตุ้นอยู่ตลอด แต่ถ้าเราไม่เคยเดินเร็วเลย ไม่เคยยกน้ำหนักเลย ไม่เคยยก ไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะค่อยๆล้มหายตายจากไป กล้ามเนื้อเนี่ยแปลกนะ ถ้าไม่ใช้เขาก็ค่อยๆลดบทบาทลง แต่ถ้าเรากระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นเขาเขาก็จะเพิ่มขึ้น ทีนี้ก่อนที่มันจะเป็นระบบอัตโนมัติได้อะทุกคนจะต้องได้รับสารอาหารพอก่อน พอสารอาหารพอเนาะโปรตีนพอ วิตามินแร่ธาตุการ activate ยีนช่วยได้หมดเลยทุกคน พอสารอาหารพอเขาจะส่งสัญญาณค่ะว่า ฉันเริ่มอยากจะออกกำลังกาย ฉันเริ่มที่จะอึดในการใช้พลังงานแบบ มันเหมือนกับเวลาที่เรากินอาหารสารอาหารพอเนาะร่างกายมันจะอึดอะทุกคน มันจะไม่เป็นแบบอ่อนแอก็งองก็แง่งเหมือนเมื่อก่อนอะนะทุกคนลองพิสูจน์ ตามแบบที่เนะพูดดูนะคะ ร่างกายของเราเราคือเจ้าของเนาะ งานวิจัยที่ที่เขาเรียกว่าเป็นของจริงที่สุดอยู่ในร่างกายของเรา เราทุกคนเป็นเจ้าของงานวิจัย ของร่างกายเราเอง วันนี้เราจะกินสูตรไหนใดๆก็ตาม เวลาเรากินเราต้องพิจารณาด้วยค่ะ พิจารณาอาหารที่กินมีคุณภาพไหม พิจารณาร่างกายมาถูกทางไหม เราปฏิบัติมาห้าปีสิบปี เรายังคงอ่อนแอเหมือนเดิมไหม หรือว่าเอออย่างน้อยเราก็มีสิ่งที่ดีขึ้น ซึ่งทุกคนต้องค่อยๆพิจารณาแล้วเราจะได้รู้นะว่าเอ๊ะเราเนี่ยมาถูกทางหรือมาผิดทาง ถ้ามาผิดทาง ร่างกายมีแต่สารวันเตี้ยลง ถ้าเราปฏิบัติเราสามารถเปลี่ยนได้ค่ะ เพราะว่าการดูแลสุขภาพแบบนี้จะบอกให้มันเหมือนการปฏิบัติธรรมอะเนาะ มีหลายวิธี วิธีที่ดีเราทำแล้วเราต้องดีขึ้นแข็งแรงขึ้น ไม่ได้แปลว่าอายุเยอะแล้วจะแบบมันก็ต้องอ่อนแอมันก็ต้องอ่อนแอมันก็ต้องไม่ใช่นะทุกคน วันนี้เนดูเนดูคนที่อายุเจ็ดสิบแปดสิบเนาะ โอ้ร่างกายเขาแข็งแรงคนเก้าสิบอ่ะเขายังแบบเขาเรียกว่าหกเขมรตีลังกา เพราะว่าถ้าเกิดเราทำถูกต้องกับร่างกาย ร่างกายเราก็จะเขาเรียกว่ามันเหมือนกับเราทำกับเขาถูกต้องนะเขาก็จะให้รางวัลเราว่าโอเคนะเพราะจริงร่างกายเขาทำเพื่อเราอยู่แล้วอะค่ะแต่เราก็ต้องรู้จักเขาให้มาก ซึ่งการรู้จักร่างกายเนี่ยมันคือกระบวนการในการที่ศึกษา ระดับเซลล์ระดับยีนระดับชีววิทยาอย่างที่เนบอกร่างกายมีระบบอัตโนมัติเนาะถ้าเราไม่แทรกแซงเขาเขาจะดีขึ้นแต่ถ้าเราแทรกแซงเขามันคือการลดกลไกอัตโนมัติในร่างกายค่ะ เวลาเราไม่กินยาเนี่ยคือการที่เราไม่ได้แทรกแซงร่างกายเนาะแต่การกินยามันเป็นการแทรกแซงอันเนี้ยอันเนี้ยมันก็เป็นองค์ความรู้ที่เราต้องรู้ด้วยนะทุกคนสรุปก็คือเบาหวานนะคะทุกคนสามารถหายได้ทำแบบที่เนบอกไปและอันสุดท้ายที่เนอยากจะให้ทุกคนไม่ลืมเลยนั่นก็คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะ จิตใจของเราเนี่ยคือสิ่งที่จะติดตัวเราไปตลอดเนาะวันเนี้ยสิ่งที่เป็นโทษภัยและก่อโรคมากที่สุดคืออารมณ์เสียนะทุกคนอารมณ์กังวลอารมณ์ไม่มีความสุขอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์ไม่รู้สึกขอบคุณไม่รู้สึกยินดีนะรู้สึกผักใสดิ้นรนกังวลใจ อึดอัดคับข้องใจนะอันนี้ตัวป่วยที่ที่รุนแรงที่สุดถ้าแก้ตัวนี้ได้นะทุกคนเรื่องอื่นจะเป็นเรื่องเล็กหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ขอให้ทุกคนนะ เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพจิตเขาเรียกว่าสุขภาพจิตเบิกบานดี
ดี
<laughs> แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะบ๊ายบายนะคะทุกคน
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ